คุณเคยไหมครับที่คนที่คุณรักบอกว่าเรามีเวลาให้เขาไม่มากพอ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคู่ชีวิต พ่อแม่หรือแม้แต่ลูกของเรา วันนี้เทคนิคที่เรามาเสนอเราเรียกว่าเวลาคุณภาพ สิ่งที่คนต้องการจากเรานั้นเขาต้องการเวลาที่มีคุณภาพไม่ใช่เวลาที่มีปริมาณมาก วันนี้เราสามารถจัดเวลากับคนที่เรารัก เช่น กับลูกที่เรารักเพียงแค่ สิบ นาที แล้วให้เขาบอกเราว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะทำให้ทุกอย่าง โดยที่เราจะไม่ทำกิจกรรมอื่น เช่นเล่นมือถือ หรือทำอย่างอื่นพร้อมกันไปด้วย จะโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากให้ทำจริงๆ และแน่นอนสมมติว่าคู่ชีวิตอยากทำกับเรา ก็มอบเวลาให้เขา สิบ นาที และทำกิจกรรมเขาอย่างเต็มที่ เพียงใช้เวลาอย่างนี้นะครับประมาณเพียง สองถึงสาม เดือน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนกับคู่ชีวิตของเราหรือคนที่เรารัก ลองไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าเราทำอย่างจริงจัง ผมดรหนุ่มโค้ชความสุขจากสถาบัน HIGH10